ไปจ้า
อ้าว
มาครับผมแข่งรถ เดี๋ยวทำไมรถไม่เหมือนกันสักคนเลยวะ
รถผมแรงสุด
เฮ้ยกูนอน
มันเปลี่ยนข้างหน้าแล้วนี่
ไปว่ามีกล่องชนอยู่ข้างหลังด้วยเฮ้ยโอ้โหมีรถกระจิ๋วหลิวด้วย แล้วกลับมาเหมือนกันหมดครับผม แต่งให้ตาสุดท้ายนะฮะขับมาเปลี่ยนเหมือนกันหมด เอียก
ดีมากโคตาจะเลี้ยวอย่างเท่ๆพี่เต้ชน
ขอบคุณมากเคที่ช่วยพี่เบรกเมื่อกี้ไม่ได้เองพี่แย่เลย
ไม่เป็นไรพี่แต่วันหลังไม่ต้องนะพี่นะ
ขึ้นสะพานน้อย
อ๋อขับถอยหลังได้ไม่เป็นไรไม่ใช่ปัญหา
ไปฮะ ตามมาข้างหลังแล้วไปเลย แววมีลูกบอลเฮ้ยทำไมรถโอ้โห คัสซีไม่ค่อยดีครับ เฮ้ย
ขอนำไปก่อนนะครับผม
ไปแปน
ก็มันเลี้ยวยากจังเลยนะคันนี้ปกติ
ใช่คันนี้มันเลี้ยวง่ายจริงๆอะเหมือนเขาปรับอะ
เลี้ยวปุ๊บมันปัดเลยนะบางทีอะแล้วกว่าจะเลี้ยวได้คือแบบ
มันเลี้ยวแทบไม่ไปเลย คันนี้มันเลี้ยวแทบไม่ไปเลยตอนเนี้ย
ง้างไกลมากอะ ถ้าคิดจะดิฟคือหมุนเลยอะ โอ้โหกูเป็นไงหมุนเลย
คิดจะดิฟคิดถึงคิดแคท
ใช่เหรอพี่
ใช่
มันก็โยกกันได้เนาะ ไปเลยจ้า
ไหนมันไม่ให้แบงค์ล่ะ
เฮ้ยอย่าหาวเฮ้ย ตอนนี้ฉันง่วงหาบ่อยจังเนี่ย
พี่เซฟน่าเกลียด
ใช่น่าเกลียดมาก
เดี๋ยวแล้วไปไหนต่อเนี่ยอ๋อขึ้นฝั่งนี้
อะไรวะ
ปุ๊บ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 
ที่สาธารณะพี่ก็ทำได้นะเดี๋ยว
ปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปไหนต่อเนี่ย
ทำอะไร
ฮะ
ทำอะไร
ไอ้วินเลยแล้วมึงไม่ยอมด่ามัน
นะครับผมต้องเหนื่อย มาต่อ โอเค
สวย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 
เดี๋ยวดูเบอร์เดี๋ยวจะจบแข่งก่อนเนาะเดี๋ยวพี่ดูให้ทีเดียวนะครับ เดี๋ยวช่วงแบบจบแข่งเดี๋ยวพี่ดูให้ก็โดมาได้เลยเดี๋ยวพี่ดูให้
อ้าวโหเขาไปกันได้ง่าย รถกูโหลดเพียบมาชัวร์
เดี๋ยวนะ
พี่ต้องมาไวๆพี่เซฟ
ไปไหนต่อเนี่ย
ไม่ทีแรกกูก็มาไวๆกูชน
ไปไหนต่อวิน
ไต่ตึกพี่ไต่ตึก
ไม่รู้
ไต่ตึกพี่ไต่ตึก
อ๋อเห็นละ โดนหลอกโดนหลอกเมื่อกี้ โอเค มาทางนี้
เฮ้ยโอ้ย ดูจากสภาพทรงพระรัตนตรัยปิฎกแล้วล่วงดีกว่า
เฮ้ย ขับรถวนรอบตึกเลยเว้ย
โหเริ่มใหม่หมดเลย
ปุ๊บปั๊บ
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคันอะไรตอนนี้วะโอ้โหถอยกัน
ปุ๊บปั๊บ
คันนะดี
ปุ๊บอัพ
<laughs>
ไม่ได้เกี่ยวกูนะกูยังไม่ได้ชนนะ
ต้องค่อยๆไปฮะไปแรงไม่ได้แล้วรถแม่งสะบัด
ไม่ ผม กี้
ไปจ้า
อ้าว
ไอ้ ล่วงคู่ไปเลย
โทษทีพี่
โอเคตามมาแล้ว
ลมมันร้อน อย่าห้ามพี่ไอ้น้อง
มึงล่วงกูก็ล่วงตามมึงอะเมื่อกี้
เขากำลังมาแบบเท่ๆโก้ๆนะ
โอเค
ขอบคุณด้วยนะครับ donate 10 บาทนะครับผมจากสุรสิทธิ์นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับผม
ตก
donate 10 บาทนะครับ
ขอบคุณโดเนท10 ล้านด้วยนะครับผมจากใครก็ไม่รู้
จบทีนี้เริ่มใหม่
เดี๋ยวนะใจเย็นนะพี่นะ
เอาละมันแปด
ออกไม่ได้ donate นานแล้วขอบคุณด้วยนะครับ donate 10 บาทขอบคุณครับ
พี่เต้ยโคตรเหลี่ยมใช่ครับน้อง
ปิ้วปิ้ว เอาละฟึบ โอเค
เหลี่ยมได้เหลี่ยมอีกทีหนึ่งอะพี่เต้ยอะ
ใช่ครับน้อง
ใส่วิลเลียมกว่า
เฮ้ย โอ้ให้ออกนี้
อันนี้ก็จริง
ไม่จริง
ฟุบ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  โอ้
ด่าน
โอ้ยกว่าจะถึงโคตรเก่งเลยอ้าววิ่งเหรอเนี่ย
ด่านวิ่งนี่กูเสียวพี่เคนมาก
โอ้
ไอเควิ่งไปไหนแล้วป่านนี้
ยังพี่ยังไม่ถึงผมอยู่ข้างหลัง แต่ถ้าวิ่งยาวๆไม่แน่ผมก็อาจจะแซงพวกพี่ได้
อ้า ตกใจเสียใครแปลงร่างกูตกลงมาข้างล่างใหม่เลยเวน
เจอกันทุกคน
มีคนแปลงร่างด้วยวะ
ใช่ไอ้มดแดง
เคนอยู่นี่เหรอ โอ้โหโดดแรงจังวะ
ติดพี่นี่แหละ
ให้ไม่ให้ลงล่างมูเนี่ย
เอ้า
ไม่ได้ขึ้นบนพี่มีลูกศรอยู่
ลงล่างลงล่างก่อน
อ่าชิบหาย พี่เต้ยเรียบร้อยร่วงไปซะ
จะแกล้งเหรอยี่หายตกเอง ไอเวนไม่ได้เลย
แล้วดูผมขึ้นนะพี่ดูผมขึ้นไต่บันไดนะ
โอ้โหโคตรไวอ่ะ ขาสับแบบยุบยุบยุบ
สไปเดอร์แมน สไปเดอร์แมนผมบอกเลย
ดูดิ ดูดิพี่เคนไม่ทำกูมาติดๆแล้วขนาดกูนำไปก่อนแล้ว
โอ้โหโคตรไวเหมือนเปิดแฮงไอเวน เอาละ
เฮ้ยทำไมผมขึ้น
เดี๋ยว
สไปเดอร์แมนสไปเดอร์แมนไอวินกูอยู่ข้างล่างมึง
นี้ไม่ลงไปทีวะเนี่ย
ผม report พี่เคนดิ
ไปลูกวิ่งเร็วฮึบฮึบฮึบเร็วซอยขาเร็วฮึบฮึบเดี๋ยวข้างล่างไปท้องข้างบน
แล้วทำไมพี่เคนจะถึงกูแล้ววะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอึบอึบโอ้โหโคตรสูงเลยนะผู้ชม แข่งรถปุ๊บเปลี่ยนมาแข่งวิ่งเฉยเลย งงกับชีวิตมาก
ไอวินกูอยู่ข้างล่างมึงเตรียมตัวอะไรเดี๋ยวกูไปหา
เดี๋ยว
รอกูแป๊บ
ไอเคนแม่งตัวละครมันวิ่งไวมาก
กูนำพี่เคนมานานอยู่นะ เฮ้ยจะถึงแล้วอะ
โอ้โห ผู้เสามันสูงไหมเนี่ย โอเคดูขามันสับแบบตูดแบบยิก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 เลยอะ ไวมากอะ
โคตรไว
ผมพี่เคน
และผมยังไม่รู้เลยว่าทำไมมันถึงไวผมยังไม่รู้เลยเนี่ย
ไปลูกเร็วเร็วเร็ว
พี่เคน
คือไวความไวรองลงมาจากแฮกก็ผมนี่แหละ
พี่เคนลาก่อนผมตก
โอเค
โอ้ยสูงจัดสักพักหนึ่งแม่ง checkpoint อยู่ข้างล่างไม่ได้อยู่ข้างบน
พี่จะรู้ทำไมผมตก
ใช่เลย
<laughs> ขึ้นมาฟรี
มันไม่มีปืนให้ไปพี่เคนแล้วมันให้เดินบนเส้น
โอเค
ก็ง่าย
เร็ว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 
ใช่ ง่ายๆแค่วิน
เฮ้ยเฮ้ยเร็วเร็ว
พี่เคนผมเป็นสไปเดอร์แมนพี่
โอ้โหอีกชั้นหนึ่งนะท่านผู้ชม
ๆนะ
ผมเป็นสไปเดอร์แมนผมปีนตึกขึ้นมาได้
สูงจัด
สุดยอด
ไปเร็วลูกเร็ว
เปลี่ยนเป็นรถแล้วโหจบแล้ว
อ่ะมันอันสุดแล้วนี่หว่า
ทำไมพี่เคนเร็วจังวะ
ก็เรื่องการวิ่งไม่มีใครชนะกูบอกแค่นั้นแหละ
ผมควรทิ้งพี่เคนมาสักพักนึงดิเพราะว่าผมมาก่อนนานมาก
ใช่
วู้ ไปไหนต่อเนี่ยขึ้นบนเหรอ
โอ้ชิต
ไปจ้า
มันไม่ใช่เรื่องดีแน่นอน
ต้องลองดูอะพี่ไม่ค่อยรู้เรื่องมีขอบเรื่องเนี้ย
วิ่งผ่านลิฟต์ปิ้ว
เอ้าเบี้ยวเฉย
พ่นเลย
เริ่มใหม่
ไปเลยลูกพ่อ
ทำไมพี่วิ่งโหดจัง
วิ่
ใช่ครับน้อง
โอ้ยมันน้อยตรงเป๊ะๆนี่หว่า ผมว่าน่าจะเริ่มใหม่กันหมดอะดูทรงแล้ว ต้องออกไปวิ่งใหม่หมดเลยครับ
ไม่มีใครพูดมากเท่ามีแล้วใช่ครับน้อง
ไปตอนนี้ตรงแน่ฮะ
ไม่มีใครเหลี่ยมเท่าพี่เต้ยแล้วครับใช่ครับน้อง
เอาละสวยๆตรงนี่ตรงเออ
พี่เคนพูดกับใครไม่รู้ไม่รู้เหมือนกันน้อง
คุยกับตัวเองแหละ
วิ่ เอ้ยตรงแล้วนะตรงแล้วนะ
ไม่ถึงไหมเนี่ยมันเหมือนไม่ถึงเลยมันดูช้ามากเลย
เอ้ ยสวยสวย มันจะไม่ตรงซะละ
ไม่ถึงก็ต้องถึงแหละ อุ้ยอุ้ยพอดีเป๊ะอะ
ไป
ที่ขับเหมือนรถไฟ
อู้สวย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 ต้องตรงทุกดอกนะครับพลาดนิดเดียวคือ
เริ่มใหม่
เริ่มใหม่ พอดีเป๊ะ เขาอยู่กลางๆไว้ครับเพื่อความปลอดภัย ไป วิ่ตีลังกาโชว์รอบหนึ่งให้เด็กมันดู สุดยอดแห่งการขับรถปรมาจารย์เขาขับกัน โอ้โห เออ ฮู้ สุดจัด
โอ้โหเรียบร้อยเข้าหลุมเลย
อื้อหือต้องพอดี
มันต้อง
โอ้ยมันให้กระโดดเลยเนี่ย
ซ้าย
ต้องพอดี
ไปครับโอ้ค่อยนะลูกนะ
เอาเบียวเบียวเบียว
พี่เตอร์ พี่เตอร์จงตก
อุ้ยเกือบแล้วกู
ผมสาบพี่เตอร์ไปแล้วแต่พี่เตอร์จะตก
โอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบแล้ว
ไม่ทานี้เรามาเท่าๆกันหมดเลยวะ
อ้าวเฮ้ยกดผิด
ค่อยๆนะลูกนะ โอเค โอ้ยอย่างลุ้น
เอ้าชิบหาย
โอ้เส้นทางลำบากลำบากเนาะ
พรุ่งนี้สอบเดย์เหรอก็ขอให้สอบผ่านแล้วกันนะครับผม
อ่านหนังสือลูก
ก็ก็จริงนี่ก็เรื่องจริง
<laughs> อย่าสัมผัสหนังสือ
ใช่ต้องอ่านหนังสือด้วย
ไม่ต้องอ่านแล้วครับสอบออนไลน์
ไม่ต้องอ่านหรอกโอเน็ตอะเสียเวลาเออ
สอนให้เขาอ่านหนังสือนะตั้งแต่ชีวิตกูตั้งแต่เด็กยันโตตอนสอบกูไม่เคยอ่านหนังสือเลยแม้แต่บรรทัดเดียว
เหมือนกัน
<laughs> แต่กูก็รอดมาได้ตลอดชีวิตนี้งงมาก อันนี้มันแล้วแต่ความสามารถนะอย่างพี่ความสามารถสูงไงนะถ้าน้องความสามารถน้อยน้องจะทำแบบพี่ไม่ได้นะครับผม
พี่เต้ยจ่ายนั่นแปะเจีย
ต้องให้ระดับพี่เท่านั้น
อะไรแตะเอียนะวินอะไรแตะเอียนะ
จัด
เออนั่นแหละ
ไปลูก
พี่เต้ยจ่ายแปะก๊วย
<laughs> พี่จ่ายไปเฉาก๊วยชากังลาวคนละห่อ
อัน
ใช่
อันนี้หิวหรือเปล่า
ไปไปไป
ใช่
อยู่ก็บอก
โอเค ขึ้นไปลูก
ถ้ากูบอกหิวมึงจะไปซื้อให้กูกินไหมล่ะ
ไม่
โอเค
เดี๋ยวผมส่งไปรษณีย์ไปให้ได้ปะล่ะ
อ่าเรียบร้อย
วิ
ส่งมาที่ เหลือ
สวย
ส่งมาไม่น่าถึงมือกูอ่ะ
จะเฉาก๊วยกันไว้นั่นน่ะลอดช่อง
อ่าเรียบร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวผมงง อ๋อมันให้ไปเรื่อย
เที่ยวอ่ะ
ๆวิ วิ
โอ้โหอะไรวะเนี่ยกูจะโดนแซงก่อนเข้าเส้นชัยน่ะ พี่เต้ยตามมาแล้วรีบเข้าดีวะ
อาวินก็อยู่เส้นชัยแล้วไม่ใช่เหรออ๋อยังไม่อยู่นะ
ไม่ ไม่ผมพลาด
อ้าวเฮ้ยกดผิด
หน้าเส้นชัยอ่ะ
เกือบพลาด
วินเริ่มใหม่เว้ยวินพี่มาแล้วกดดันวินหน่อย
ไปจอดดักพี่เต้ยเดี๋ยวา
ดักชนพี่เต้ย
ไอ้ชนเลยมึงไม่ต้องมากดดันกูละกูกดดันตัวกูเองได้
ไม่น่าใช่
ไม่ช่วยกูแล้วจัง
ใช่เหรอเขาไปข้างหน้าเหรอ
มันยากกว่าที่คิดตรงนั้น ต้องทิ้งระเบิดกับพี่เต้ยไว้สักสอง
มันไปไงวะ ตอนนี้ไปไงเนี่ย งงนะงงนะ
มันไม่ได้ยากเราแค่ต้องใจเย็น
โอ้รถพลิกรถพลิก
โอ้ผมชนพี่เต้ยเดี๋ยวว่าผมใส่
อาวินกวนตีนเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพี่เต้ย พี่จะทำอย่างนั้นกับผมไม่ได้นะ
อ๋อใช่ป่าวะ
แล้ววิน มันคือยากตรงไหนเนี่ย
เฮ้ยพี่แม่งสุดยอดว่ะพี่เต้ย
ก็ไม่เท่าไหร่นี่วิน
พี่แม่งอัจฉริยะ เฮ้ยพี่เต้ยทำได้ไง
ไปยังไงอ่ะ
พี่คำนวณเรื่องทะเลพี่อยู่กับทะเลตั้งแต่เด็กเว้ย
แล้วเหินเหรอ
พี่เป็นชาวประมงเหรอ
เรื่องคำนวณคลื่นนะพี่คำนวณจนชินละ คำนวณคลื่นเหมือนคำนวณ1
พี่เป็นชาว
บวก 1ของพี่อะ
พี่เป็นชาวประมงเหรอ
โหไม่มีใครเข้าใจกูหรอกชาวประมง ไม่น่าเล่นเลยเงียบกิ๊บเลยชิบหายงงกันแถบกูเองก็งงกูเล่นอะไรอ้าวตกเลยชิบหายไม่น่าคุยเยอะเลยกูจะถึงอยู่แล้ว
ทำไมของกูเบี้ยวไม่เหมือนพี่เต้ยอ่ะ
วินอย่าโลกเลยวินอย่าโลก
ไม่ตก นี่ไงตกไปเหมือนกูก็ได้เฮ้ยไม่ตก
รู้เรื่องโอเค
มันตกได้ไงวะช่องแค่นี้
เฮ้ยพี่เต้ยทำได้ไงวะ
ไม่ยากเท่าไหร่เนี่ย
พี่ได้ถามว่าทำได้ไงงั้นเหรอ จ่าย7 วัน 500
ไอวินจะทุเรศไปแล้วจะทุเรศไปแล้ว
โอ้โห
ที่หนึ่งเว้ย ไอวินจะแซงพี่เหรอ
กะจะ